เรอัลมาดริดเมินดีลมาสเกฮีชั่วคราวโฟกัสเสริมทัพตำแหน่งอื่นก่อนในครั้งนี้ สล็อตพูดถึงซาร่าหลังโดนดรอปนัดก่อนที่ลิเวอร์พูลบุกทุบเวสต์แฮมโยงถึงเอฟคอนนะ อีซักรับโล่งใจปลดล็อกประตูแรกในพรีเมียร์ลีกกับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้สำเร็จ หงส์ติดท็อปโฟร์ส่องเรทราคาพรีเมียร์ลีกหลังบุกชนะคอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ท่านของฝั่งสื่อกีฬาหลายสำนักรายงานตรงกันเลยนะว่ามาสเกฮีประกาศหลังฟอร์มโดดเด่นของทางฝั่งคริสตัลพาเลซเองนั้นไม่ได้อยู่ในลำดับความสำคัญของตลาดซื้อขายสำหรับเรอัลมาดริดในช่วงเวลานี้แม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกันมาโดยตลอดหลายเดือนก็ตามทีเหตุผลที่มาดริดยังไม่คงเร่งปิดดีลนี้แหล่งข่าวระบุเลยนะว่าเรอัลมาดริดนั้นกำลังประเมินโครงสร้างทีมหลังจากที่ชุดเดิมยังคงทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะ รูดิเกอร์ นาโชและก็อีริเตาที่กำลังได้กลับมาจากอาการบาดเจ็บเต็มรูปแบบทำให้สโมสรยังไม่จำเป็นจะต้องเร่งคว้ากองหลังคนใหม่เข้ามาในช่วงตลาดปัจจุบันนอกจากนี้แล้วค่าตัวที่คาดว่าสูงของ เกฮีเนี่ยซึ่งพาเลซตั้งราคาไว้ระดับพรีเมียมสำหรับนักเตะทีมชาติอังกฤษทำให้ประธานชุดขาวต้องพิจารณาอย่างรอบคอบอีกครั้งแม้จะชื่นชมฟอร์มการเล่นของเกฮีแต่ว่าแนวทางของมาดริดตอนนี้คือเน้นไปที่ตำแหน่งที่ต้องการจะเสริมด่วนกว่าเช่นฟูลแบ็กที่ต้องการความลึกของทีมเพิ่มเติมกองกลางเชิงรับเพื่อที่จะหมุนเวียนแท็กติกคาเซเมโร่ในระยะยาวกำลังเตรียมแผนสำหรับตลาดซัมเมอร์ซึ่งมีเป้าหมาย ระดับท็อปอยู่ในริชสถานการณ์ของมาสเกฮีกองหลังในวัย 24 ปีรายนี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญของคริสตัลพาเลซและก็มีสโมสรพรีเมียร์ลีกหลายแห่งนะฮะให้ความสนใจในครั้งนี้เช่นเดียวกันหากว่ามาดริดกลับมาสนใจกันอีกครั้งอาจต้องแข่งกับทีมจากอังกฤษหลายทีมพร้อมทุ่มมากกว่าในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้อาร์เน่ สล็อตพูดถึง Mohamed Salah หลังจากที่โดนดรอปนัดก่อนโยงถึงศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาพูดถึง Mohamed Salah ตัวรุกชาวอียิปต์หลังจากที่นักเตะโดนดรอปนัดก่อนโยงถึงศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยเกมที่แล้วหงส์แดงลิเวอร์พูลเองก็บุกไปเจาะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-0 โดยที่โมซาลาห์เองถูกดรอปเป็นตัวสำรองครั้งแรกในรอบ 54 นัดในพรีเมียร์ลีกแถมยังไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่วินาทีเดียวนั่นทำให้สื่อบางที่เริ่มโหมบอกว่านักเตะมีความที่ไม่มีความสุขกับทีมแล้วซึ่งทางอาร์เน่ สล็อตก็ออกมากล่าวถึงโมฮาเหม็ด ซาลาห์บอกว่าแน่นอนว่านักเตะคงจะไม่มีความสุขถ้าไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมันเป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลแต่เขาโมซาลาห์ให้การสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมอย่างมากเขาเป็นอย่างดีเขาเป็นมืออาชีพแบบที่นักเตะระดับท็อปเป็นกัน สำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนั้นจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ แมวดำซันเดอร์แลนด์ในวันพรุ่งนี้ฟาดแข่งกันเวลา 03:15 น.ตามเวลาของประเทศไทย ลิเวอร์พูลกลับมากระซวกชัยอีกครั้งหลังจากที่บุกไปขย่มเวสต์แฮม 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและนี่คือสิ่งที่พวกเรานั้นอยากจะรู้หลังยับเยินมา 3 เกมติดต่อกันในทุกรายการโดยเสียไปถึง 10 ประตูนั่นก็ส่งผลให้อาร์เน่ สล็อตที่ผนังตูดร้อนเผาจำเป็นต้องปรับทีมและก็รูปแบบการเล่นใหม่เพื่อจะเอาตัวรอดในครั้งนี้ก่อนนะ โดยว่ากันว่ากาท่ากาดอบดาวเตะที่จัดอยู่ในประเภทห้ามแตะต้องอย่างโมซาลาห์ออกจากตำแหน่งโดยที่จะขยับดอมโซโบออกไปตรงนั้นแทนแถมยังส่งโจโกเมสลงเป็นแบ็คขวาตัวจริงอีกด้วยโดยนอกจากนี้แล้วการกลับมาใช้งานโฟเรนเวียตตำแหน่งเบอร์ 10 อีกครั้งสิ่งที่เห็นเต็มตาเป็นอันดับแรกเลยก็คือพอไม่มีขาใหญ่อย่างพี่โมอยู่ในสนามดาวเตะสายพันธุ์อินซีเหล็กคว้าค่าตัว116 ล้านปอนด์ก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเป็นสง่าอีกทั้งยังคงมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมนอกจากจะเชื่อมเกมไปแดนกลางจนไหลลื่นแล้วโฟยังสามารถที่จะสร้างสรรค์เกมรุกคุกคามคู่แข่งเป็นระยะแต่สิ่งที่สัมผัสได้ไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าไหมคือเหมือนเขาจะเล่นอย่างมีอิสระบนความสบายใจมากกว่าเดิมในครั้งนี้ซะอีกโดมินิค โซบ็อกสไลเองบนผังการเล่นคือหน้าขวาแต่บนฟอร์ย่าพี่แกจะขยับเข้ามาช่วยเกมตรงกลางเพื่อจะเปิดทางให้แบ็คขวาอย่างโจโกเมสขึ้นมาเติมเกมรุกพลางเปิดบอลทางขวาได้ตลอด พูดไปก็น่าคิดตอนเจเก้นครอปเป็นกุนซือโมซาลาห์ก็มักจะตัดเข้าในเพื่อที่จะเปิดทางให้กับเทนขึ้นมาเล่นเหมือนปีกขวาซึ่งอเล็กซานเดอร์อิซักก็กระทุ้งประตูแรกในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ได้แล้วซึ่งผมสังเกตมาตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนลีกแล้วที่ถูก PSV บุกมาถล่มไป 4-1 ว่ากองหน้าค่าตัว 125 ล้านปอนด์ผู้นี้มีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็ม 100% แล้วและก็เริ่มปรับจังหวะการเล่นของตนเองได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยไม่มีอาการเก้ๆกังๆเหมือนตอนแรกที่ได้ลงสนามจังหวะการกระแทกบอลเข้าไปตรงตาข่ายในเกมล่าสุดคือบทพิสูจน์และนั่นหมายความว่าหลังพยายามทำตามปรัชญาลูกหนังของตนเองอย่างทุรักทุเลแล้วหลังจากที่ได้รับผลการแข่งขันที่ห่วยแตกที่สุดแล้วท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดห้วยหงแดงก็ปรับให้ลูกทีมกลับมาเล่นในรูปแบบเดิมแถมกล้าที่จะตัดผู้เล่นที่ฟอร์มตกออกจากทางตัวจริงแบบไม่เกรงใจรวมถึงเชื่อมั่นในผู้เล่นใหม่ที่กระชากมาในราคาที่แพงมหาศาลทั้งฟอร์มการเล่นและก็ผลงานจึงมาแบบใช้ไหลปัญหาคือในเมื่อทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีเกมต่อๆไปอาร์เน่ สล็อตจะกล้าที่จะตัดดาวเตะที่บรมบารมีอย่างโมซาลาห์ออกจากตำแหน่งตัวจริงครั้งนี้อีกหรือเปล่าไหมเพราะถ้า ทางด้านของไม่ได้ลงอีกรับรองว่าเจ้าของสมฉายา The King of Anfield คงไม่แฮปปี้อย่างแน่นอนเขาจะทำให้ฟลอเรนเวียตเฉิดฉายในขณะที่โมซาลาห์สับตีนแตกอยู่บนลานจอดหญ้าได้อย่างไร โดยวัวอันงานนี้เวสต์แฮมทำตัวน่าผิดหวังอย่างจงหนักคือแทนที่จะให้หรือว่าใช้บอลไดเรกเข้าโจมตีพลังจี้จุดอ่อนเกมรับของหงแดงที่ไม่ชอบลูกกลางอากาศกลับพยายามทำตัวสวยงามด้วยการต่อบอลและก็ทำชิ่งที่ตะกุกตะกักทั้งที่หลายทีมอุตส่าห์แสดงตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าต้องเล่นอย่างไรถึงจะกำราบหงแดงได้ อะไรไงเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะดาวยิงค่าตัวแพงของลิเวอร์พูลยอมรับนะว่าโล่งใจเป็นอย่างมากที่สามารถจะปลดล็อกประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับหงแดงลิเวอร์พูลที่บุกชนะเวสต์แฮมไป 2-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้กลับมาสู่ฟอร์มที่ดีกันอีกครั้งชัยชนะนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาหายใจโล่งอกหลังจากที่ฟอร์มแกร่งอย่างหนักแพ้ถึง 9 จากทั้งหมด 12 นัดก่อนหน้านี้ทั้งยังคงช่วยลดแรงกดดันที่ถาโถมใส่กุนซืออาร์เน่ สล็อตและก็ลูกทีมในครั้งนี้ได้พอสมควรพร้อมขยับแต่ว่าแต้มรวมเป็น 21 คะแนนขึ้นสู่อันดับ 8 ของตารางพรีเมียร์ลีกส่วนด้านอีซักซึ่งก็ย้ายจากนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวมหาศาล 125 ล้านปอนด์สถิติพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะยิงได้เพียงแค่ 1 ประตูในคาราบาวคัพรอบ 3 ที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันทำให้สกอร์แรกในลีกนั้นมีความหมายอย่างยิ่งผมรอคอยและก็ตามหามันมาโดยตลอดนะและบางครั้งมันก็ต้องใช้เวลานานกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้แต่ผมก็มีความสุขมากที่ยิงได้และก็ช่วยทีมคว้าชัยชนะในวันนี้อีซักได้เปิดเผยคุณต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้จงได้แต่หวังเลยนะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เรานั้นกลับมาฟอร์มดีกันอีกครั้งวันนี้เราเล่นเกมรับได้ดียิงได้2ประตูและมันเป็นวันที่มีความสุขจริงๆมันนานมาแล้วนานมากแล้วนะผมพยายามจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีกันอีกครั้งให้จงได้ผมรู้นะว่ายังต้องพัฒนากันอีกไกลแต่ก็มีความสุขที่ทำได้ในวันนี้ความรู้สึกที่ดีที่สุดก็คือเรานั้นเก็บ3แต้มนี่คือวิธีการสร้างสปิริตในทีมและแน่นอนว่าการยิงประตูช่วยผมได้เสมออีซักย้ำว่าทีมต้องมีสมาธิและก็ทำงานหนักต่อไปเพื่อฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องเราต้องใช้ชัยชนะนัดนี้ให้เป็นประโยชน์แต่ต้องไม่หลงตนเองเพราะเรานั้นผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาชนะเกมเดียวไม่ได้แปลว่าเรานั้นกลับมาแล้วเราต้องมีสมาธิและก็กล้าที่จะทำงานหนักต่อไปในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฝั่งลิเวอร์พูลมีคิวเปิดบ้านแอนฟิลด์รับซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ฟอร์มร้อนแรงอันดับ 6 ของลีกในวันพุธนี้วันที่ 3 ธันวาคมที่จะถึงนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป วันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ